เขมรเหิมเกริมลุกหนักตาเมือนธมไม่ยอมถอยคาดจะเอาพื้นที่นี้ให้ได้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับใน EP นี้นะครับผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องราวใน EP นี้นะครับก็เกี่ยวกับที่เขมรนะครับพยายามที่จะมายึดปราสาทตาเมือนธมของเรานะครับที่เป็นของไทยเรามาหลายปีเลยนะครับที่มันตั้งอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยเรา ซึ่งในช่วงของต้นเดือนพฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่สร้างกระแสความไม่พอใจในสังคมไทยอีกครั้งเมื่อมีรายงานนะครับว่าทางฝั่งของเขมรนะครับได้มีการติดตั้งป้ายต้อนรับนักท่องเที่ยวขนาดใหญ่ บริเวณทางขึ้นปราสาทตาเมือนธมนะครับโดยมีการระบุข้อความว่ายินดีต้อนรับสู่บันทายอัมพิน ซึ่งก็เป็นชื่ออำเภอหนึ่งในจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชานะครับ จุดที่ติดป้ายนั้นอยู่ไม่ไกลจากแนวเขตแดนบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสุรินทร์ เหตุการณ์นี้นะครับก่อให้เกิดความตึงเครียดในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในกลุ่มผู้รักชาติและก็ผู้ติดตามประเด็นเขตแดนไทยกัมพูชานะครับเนื่องจากพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมนั้นเป็นบริเวณสถานสำคัญนะครับที่อยู่ในเขตแดนของประเทศไทยเราอย่างชัดเจนซึ่งก็มีพิกัดอยู่ในอำเภอพนมดงรักนะครับจังหวัดสุรินทร์และก็ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานนะครับโดยกรมศิลปากรมาตั้งแต่ปี 2478 หลายฝ่ายนะครับก็มองว่าการติดตั้งป้ายในลักษณะดังกล่าวเป็นการแสดงเจตนาทางการเมืองของกัมพูชาในการอ้างสิทธิ์หรือชี้นำให้นักท่องเที่ยวเข้าใจผิดว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของอาณาเขตของกัมพูชาซึ่งส่อแววเป็นการละเมิดอธิปไตยของประเทศไทยนะครับ แม้จะยังไม่มีความรุนแรงหรือการเผชิญหน้าโดยตรงจากทั้งสองฝ่ายทั้งสองประเทศ แต่การกระทำในลักษณะนี้นะครับก็ถือเป็นการยั่วยุทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่สร้างความอึดอัดใจให้กับคนไทยไม่น้อยเลยนะครับ ในอีกด้านหนึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และก็ความมั่นคงนะครับระบุว่าปราสาทตาเมือนธมนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มปราสาทตาเมือนซึ่งประกอบด้วยปราสาท3องค์ได้แก่ปราสาทตาเมือนน้อยปราสาทตาเมือนและปราสาทตาเมือนธม โดยองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือปราสาทตาเมือนธมซึ่งตั้งอยู่บนแนวสันปันน้ำของเทือกเขาพนมดงรักตามสนธิสัญญาปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ในปี 1904 นะครับเส้นเขตแดนระหว่างสองประเทศในที่นี้นะครับต้องอยู่ตามแนวสันปันน้ำซึ่งก็หมายความว่าพื้นที่ของปราสาทตาเมือนธมนั้นอยู่ในฝั่งไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายระหว่างประเทศ เมื่อประเด็นนี้นะครับถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีเสียงเรียกร้องจากหลายภาคส่วน ให้รัฐบาลไทยนะครับโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศและก็กระทรวงกลาโหมแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนและดำเนินการทางการทูตเพื่อขอให้กัมพูชานะครับถอดป้ายดังกล่าวออก รวมถึงมีการเสนอให้ตรวจสอบข้อตกลงความร่วมมือชายแดนหรือว่า MOU 2543 นะครับว่ายังมีความเหมาะสมและควรใช้ต่อไปหรือไม่ เพราะเกรงว่าเอกสารดังกล่าวนะครับอาจเปิดช่องให้เกิดการตีความที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายกัมพูชา ในกรณีที่พิพาทเรื่องพื้นที่ทับซ้อน กระแสสังคมออนไลน์นะครับไทยก็ได้แสดงพลังของประชาชน โดยการติดแฮชแท็กนะครับเรียกร้องให้หยุดเคลมไทย และตาเมือนธมเป็นของประเทศไทย โดยมีทั้งนักวิชาการนักประวัติศาสตร์ และก็นักกฎหมายออกมาให้ข้อมูลนะครับ สนับสนุนว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของไทยตามหลักฐานทั้งในด้านกฎหมาย ประวัติศาสตร์ และภูมิศาสตร์ แม้จะยังไม่มีปฏิกิริยาอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลกัมพูชาในเรื่องนี้นะครับ แต่ผู้สื่อข่าวท้องถิ่นก็มีการรายงานว่าป้ายดังกล่าวนั้นน่าจะติดตั้งโดยหน่วยงานในระดับท้องถิ่นของกัมพูชา ไม่ใช่คำสั่งจากรัฐบาลกลางโดยตรง อย่างไรก็ตามนะครับ สังคมไทยก็ยังคงเฝ้าจับตามองพฤติกรรมของกัมพูชาอย่างใกล้ชิด เนื่องจากประวัติศาสตร์ความขัดแย้งนะครับ เรื่องโบราณสถาน ชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นกรณีปราสาทพระวิหาร หรือเขาพระวิหารในอดีตนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เคยนำไปสู่ความตึงเครียดในระดับสูงมาก่อน เหตุการณ์นี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการตระหนักรู้ทางประวัติศาสตร์ การรักษาอธิปไตย และบทบาทของประชาชนไทยนะครับในการร่วมมือกันปกป้องมรดกของชาติ ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของอิฐหินโบราณ แต่มันคือเรื่องของเกียรติยศและอัตลักษณ์ของประเทศไทยของเรานะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับก็ทำให้เกิดการตึงเครียดระหว่างประเทศไทยและประเทศกัมพูชานะครับ แล้วก็ยังมีหลายคนนะครับที่พูดถึงในเรื่องนี้นะครับ บอกว่ามันไม่ใช่ข้อพิพาท เพราะว่าปราสาทตาเมือนธมนะครับ มันเป็นของประเทศไทยของเรา 100% ไม่ได้มีเหตุผลที่จะทำให้ มันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศกัมพูชานะครับ และประเทศกัมพูชาเองนะครับก็ได้มีการละเมิดข้อตกลงหรือว่า MOU ปี 2543 นะครับมาหลายครั้งแล้ว ประเทศไทยของเราก็ได้แต่เฝ้าประท้วงทหารของกัมพูชานะครับว่าพวกเขามีการละเมิด MOU นั้น และประเทศไทยของเรานะครับก็ยังพยายามปกป้องพื้นแผ่นดินหรือว่าโบราณสถานของไทยเรานะครับในปัจจุบันอย่างเข้มแข็ง เพราะว่าปราสาทนี้มันเป็นของไทยเรามาหลายปีแล้วนะครับ มันก็ได้มีคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาหลายคนนะครับที่เขาได้มาแสดงความคิดเห็น แล้วก็แสดงมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ และก็ยังมีการสนับสนุนให้เขมรหรือว่าทหารเขมรนะครับพยายามที่จะยึดครองปราสาทตาเมือนธมนี้เอาไว้เป็นของชาวเขมรให้ได้นะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าชาวเขมรหลายคนนะครับเขาก็พยายามคิดแบบนี้เช่นกัน แต่ไทยเราของเราเองนะครับก็พยายามที่จะปกป้องมาออกมาตอบโต้ชาวเขมรนะครับว่าปราสาทตาเมือนธมนี้มันเป็นของประเทศไทยเราเขมรจ้องที่จะเอาไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวกัมพูชา และก็คอมเมนต์ของชาวไทยเรานะครับ ที่พวกเขาได้มีการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์ของชาวเขมรคนแรกก่อนนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง เขาได้บอกว่า โบราณสถานเหล่านี้เป็นมรดกของจักรวรรดิขอม ไทยไม่มีสิทธิ์ยึดเอาไปเป็นของตัวเอง คอมเมนต์ไทยเรานะครับก็ได้ตอบกลับไปว่า ถ้าจะอ้างจักรวรรดิขอม งั้นประเทศลาว เวียดนาม หรือมาเลเซียจะอ้างด้วยได้หรือไม่ ประเทศชาติยุคปัจจุบันต้องยึดตามเส้นเขตแดนที่เป็นทางการ ไม่ใช่จินตนาการจากอดีต มุมมองของเขมรคนต่อมาครับบอกว่า เราแค่ติดป้ายต้อนรับในพื้นที่ของเรามีปัญหาอะไร คอมเมนต์คนต่อมานะครับบอกว่า แผนที่โบราณแสดงว่าพื้นที่นี้เคยอยู่ภายใต้การปกครองของขอม มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ถ้าไทยไม่กลัวความจริงทำไมถึงต้องโกรธกับแค่ป้ายเดียว มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ปราสาทตาเมือนธมเป็นของกัมพูชามาตั้งแต่โบราณ คนไทยเพิ่งมายึดในยุคสมัยใหม่ แผ่นดินตรงนั้นเคยเป็นของอาณาจักรขอมมาก่อน ไทยไม่มีสิทธิ์จะอ้างว่าเป็นของตัวเอง พวกเรามีเอกสารและแผนที่จากยุคล่าอาณานิคม ยืนยันชัดเจนว่าเป็นดินแดนของกัมพูชา ไทยแค่พยายามจะขโมยมรดกทางวัฒนธรรมของเราเหมือนที่ทำกับเขาพระวิหาร การติดป้ายต้อนรับนักท่องเที่ยวในพื้นที่ของเรา มันเป็นสิ่งที่ปกติ ไทยไม่ควรที่จะมาโวยวาย แล้วก็ได้มีคอมเมนต์ของชาวไทยนะครับ พยายามที่จะตอบกลับ แล้วก็พยายามที่จะตอบโต้คอมเมนต์ของกัมพูชานะครับ บอกว่า อย่าบิดเบือนประวัติศาสตร์ ปราสาทตาเมือนธม อยู่ในเขตอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของไทย ตั้งแต่ปี 2478 ก่อนจะมีการตั้งประเทศกัมพูชาด้วยซ้ำ อ้างว่าเคยเป็นของอาณาจักรขอม ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นของกัมพูชา เพราะขอมในอดีตไม่ได้หมายถึงเขมรในปัจจุบัน และดินแดนนี้อยู่ในเขตประเทศไทยมาตั้งแต่การปักปันเขตแดน ปี 1904 ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสแล้ว แผนที่ของพวกคุณอ้างนั้นไม่เคยผ่านการรับรองร่วมกับประเทศไทย และหลายฉบับถูกสร้างขึ้นฝ่ายเดียว ไม่สามารถทำมาใช้เป็นหลักฐานในข้อพิพาทนี้ได้ พระวิหารเราก็ยอมรับคำตัดสินของศาลโลก แม้จะไม่เห็นด้วยและรักษาความสงบมาโดยตลอด ต่างจากการกระทำของพวกคุณที่พยายามปลุกกระแสชาตินิยมเกินขอบเขต การติดป้ายในพื้นที่ข้อพิพาทโดยไม่มีการตกลงร่วมกัน ถือเป็นการยั่วยุไม่ใช่แค่ต้อนรับนักท่องเที่ยว แต่เป็นการแสดงเจตนาแฝงในการยึดพื้นที่ทางอ้อม ซึ่งประเทศไทยไม่มีวันยอมรับแน่นอน มุมมองของเขมรคนต่อมานะครับบอกว่า วันหนึ่งเราจะเอาคืนแผ่นดินที่เคยเป็นของเราให้หมด แล้วก็ได้มีชาวไทยนะครับบอกว่าคำพูดแบบนี้สะท้อนเจตนาร้ายและลัทธิชาตินิยมแบบสุดโต่งประเทศไหนคิดแบบนี้โลกเขาไม่ยอมรับ คอมเมนต์คนต่อมาครับบอกว่า แม้แต่ฝรั่งเศสก็ยอมรับว่าพื้นที่นี้อยู่ในอาณาเขตของขอม ไทยก็ตอบกลับนะครับบอกว่าฝรั่งเศสยอมรับแค่ชั่วคราวตอนที่ล่าอาณานิคม และในปี 1904 ก็มีสนธิสัญญาชัดเจนว่าพื้นที่นี้อยู่ในประเทศไทย ชาวเขมรคนต่อมานะครับก็ได้บอกว่าเราจะรณรงค์ให้องค์การยูเนสโกมาขึ้นทะเบียนพื้นที่นี้เป็นของกัมพูชาให้ได้ แล้วก็ได้มีชาวไทยนะครับมาบอกว่ายินดีด้วยนะ เพราะว่ายูเนสโกใช้หลักฐานไม่ใช่ใช้แค่คำพูด หากใช้มาตรฐานสากล ปราสาทตาเมือนธมก็ยังอยู่ในประเทศไทยเหมือนเดิม มุมมองสุดท้ายของ EP นี้นะครับบอกว่าไทยกับกัมพูชาเคยเป็นอาณาจักรเดียวกัน และควรแบ่งปันมรดกเหล่านี้ แล้วก็มีชาวไทยนะครับบอกว่ามิตรภาพควรสร้างบนพื้นฐานความเป็นจริง ไม่ใช่การแบ่งแยกดินแดนของคนอื่นที่เป็นเจ้าของโดยชอบธรรม เอาละครับก็นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวกัมพูชานะครับแล้วก็ชาวไทยที่พวกเขาได้มีความคิดเห็นต่อเรื่องราวนี้นะครับ ซึ่งในการบุกรุกของทหารของกัมพูชานะครับที่ได้มาเฝ้าพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมในปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีความตึงเครียดกันอยู่ระหว่างฝ่ายไทยและก็กัมพูชานะครับ ระหว่างนี้เราก็จ้องจับตาดูนะครับว่าความเคลื่อนไหวของกัมพูชาจะไปในแนวทางไหนนะครับ เอาละครับสำหรับ EP นี้ผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ